สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิค ดีๆมา แนะนำครับ การวัด นาฬิกาเครื่องซักผ้าครับยี่ห้อ LG นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราปรับมิเตอร์ของเรามาที่ย่าน โหมดเสียงเนี่ยครับกดไปที่เสียงนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเช็ค นาฬิกาตัวไหนดีหรือเสียครับ ให้เรา เอา ตัวนี้ครับฝั่งหนึ่ง แปะอะไรครับ สีเส้นสีดำนะครับ แล้วก็ บิดนาฬิกาของเราครับ ผมจะเช็คตัวดีให้เพื่อนดูนะครับว่ามันเป็นยังไง รอนิดหน่อยรอบฝั่งทางนี้มันจะมานี่ครับ อย่างแล้วนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะมาตัวนี้นะครับสีเหลืองครับ พอมันตัดแล้วมันก็จะมาสีแดง นี่ครับ หรือถ้าเราไม่สลับเราก็รออีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันจะมา สีเหลืองแล้วทีนี้มันจะมาสีแดงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับวิธีการเช็คดีหรือเสียครับนี่ครับนี่ดีครับ ตอนนี้รอบอยู่สีเหลืองครับ ตัดตืบไปสีแดงแล้วครับ มาสีเหลือง ตัดปั๊บไปสีแดง นี่โอเคครับตัวนี้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตัวที่มันไม่ดีครับตัวที่เสียเดี๋ยวเราเช็คดูว่ามันเป็นยังไง จับเหมือนกันครับ จับไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็บิด รอนิดหน่อยครับ นี่ครับมิดครับ มิดจีรีเลยครับ นี่ครับ ถ้าตัวที่มันเสียมันจะไม่มีเสียงนะครับ มันจะเงียบครับ นี่นะครับ ตัวที่เสียนะครับมันจะไม่มีเสียงนะครับ ตัวที่ดีครับ นี่ครับอันนี้ตัวที่ดีนะครับ ครับสีแดง สีเหลือง ตัดปุ๊บหน่วง มาสีแดง นี่ครับนี่คือตัวที่ดีครับ นี่คือเทคนิคและวิธีการเช็ค นาฬิกาเครื่องซักผ้าครับยี่ห้อ LG นะครับ ยี่ห้ออื่นก็จะคล้ายๆกันนี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ LG ขอบคุณครับ ที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ขอให้เพื่อนๆกด ติดตามช่องอานัตเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชม